บู๊ย อย่าว่าบาป ต้มส้มไก่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับ เต็มหม้อเลย ซดฮ้อนๆ จักคำนะ สมอยากคักซะ ของฝากจากอุดรนะครับ เฒ่าพ่อลาวฝากลงมาให้สี่โตนะครับ อยาก คิดอยาก แซ่บคัก มันหอมนะครับ ไก่บ้าน บ่ต้องปรุงหยังหลายเลย เครื่องปรุงก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบหม่อน ใบมะขามนะครับ มะขามเปียกเล็กน้อย <coughs> ต้มแบบบ้านๆ เฮานี่ แต่มันหอม ไก่บ้าน บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย บ่คาวบ่หยัง หอม <coughs> กลิ่นมันนี่เฉพาะเลย กลิ่นเฉพาะไก่บ้านเลย กลิ่นออกฮู้เลย ไผย่างกายนี่รู้เลยว่า โอ้ ต้มไก่บ้าน อย่าว่าบาปพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้น มื้อนี้แบ่งหน้าที่กับอันพี่สาวนะครับ ตอนแรกว่าอยากให้พี่สาวต้มสู่กิน บ่ทันใจนะครับ เทิงนึ่งข้าวเทิงหยัง ผมหิวข้าวนะ ผมเลยเอามาต้มเองเลย หูบน้ำอีกก่อน สุดยอด ของแท้ครับ ของแท้ สุดยอดอีหลี แซ่บคัก สมอยากคัก เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ โอ้ ต้มส้มไก่บ้านนะครับ ต้มส้มไก่บ้านใบมะขามอ่อน ใส่ใบหม่อนนะครับ ของฝากจากอุดร ครับ โอ้ สุดยอดเลย ต้มเปื่อยๆ พี่สาวก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะครับ แบ่งกันคนละหน้าที่มาเฮ็ด ตอนแรกว่าอยากให้พี่สาวเฮ็ด ย้านเฮ็ดบ่ทันนะครับ เพราะว่าผมหิวข้าว ผมก็เลยเอาไก่มาต้มเองเลย นี่ครับ ต้มแบบบ้านๆ เฮานะครับ สมอยากคักซะ แซ่บคัก เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมนะครับ นี่ ต้มไก่บ้านเฮา บ้านๆ สมอยาก บ่ได้กินโดน ต้มเปื่อยๆ นะครับ ตำแจ่วส้มๆ จักหน่อย นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ พี่สาวกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ คัก แซ่บคัก มันหอมนะครับ แบบบ่ต้องใส่หยังหลายเลย หอม หอมแบบธรรมชาติอีหลี ผู้ใดเคยต้มสิฮู้ว่ากลิ่นไก่มันออกนะครับ กลิ่นแบบบ้านๆ เฮา ไก่บ้านเฮา บ่ ให้มันเปื่อยๆ กว่านี้จักหน่อยครับ มันได้กินยำง่ายๆ โอ้ย อย่าว่าบาป
เคียงนั่น เคียงไม่คนคั่วก็กินมาแล้ว
ต้มไก่บ้านนะครับ มา มาครับ บาดนี้ ใส่ครับ นี่ครับ แจ่วบ้านๆ ข้าวเหนียวเฮาเต็มติ๊บ โอ้ บาดนี้ลุย